นี่ครับ นั่นนะครับกล้วยทับทิมสยามนะครับ วันนี้ครับเราก็จะกำลังเดินทางไปสวนนะครับ <laughs> แล้วก็จะเดินทางไปสวนมะพร้าวกันนะครับ มันอยากแล้ว นะครับเราก็จะไปเส้นทางนี้ครับ ตรงไปข้างหน้านู้นก็จะเป็นลำคลองนะครับ แล้วก็จะเจอสวนมะพร้าว พูดเสมือนมา ครับเราก็จะใกล้ถึงสวนมะพร้าวกันแล้วนะครับ นั่นก็คือทุ่งนานะครับ นะครับป่าข้าวครับ นะครับ ทุ่งนานะครับ ข้างๆถนนนะครับ ใกล้จะถึงสวนมะพร้าวนะครับ อีกไม่ไกล ข้าวเขียวเหมือนใบเขียวนะครับ นะครับสวนมะพร้าวของเรานะครับ นั่นครับสวนมะพร้าว นี่ก็คือคลองนะครับ นะครับ นะครับคลอง ตรงนี้น้ำมันจะ บกนะครับเพราะว่าคนสูบใส่นานะครับ นี่ถึงแล้วนะครับสวน มะพร้าวนะครับ นะครับ นะครับ นี่ก็คือขอบสวนนะครับ นะครับ ขอบสวน นะครับ นี่ก็ต้นไม้นะครับ ที่ปลูกเอาไว้นะครับ นะครับในสวนครับยังไม่เข้าไปนะครับ มาดูรอบๆสวนก่อนนะครับค่อยเข้าไป ในสวนกัน ครับ นี่ก็ต้นไผ่นะครับนี่ นี่ก็คลองนะครับ เราก็จะไปดูในสวนกันอีกนะครับ นะครับสวน ใหญ่มากครับ นะครับจากนู่น จนถึงนู่นนะครับกว้างครับ นี่ก็สระนะครับ สระเลี้ยงปลา นะครับ นี่ก็ต้นดอกไม้นะครับ นี่ครับนั่นก็สระนะครับ แล้วก็เล้าไก่นะครับ นะครับเล้าไก่ นี่ก็ไดนะครับเอาไว้ สูบน้ำขึ้นมาลดผักผลไม้นะครับ แล้วก็ เถียงนะครับนี่ก็ห้องน้ำนะครับ เป็นเถียงเอาไว้หลบฝนหลบอะไรนะครับ เราก็จะมาเดินดูรอบๆสวนกันนะครับ ไปตั้งยี่เครื่องก่อนแม่ ครับ กำลัง หลงหญ้าออกจากต้นมะละกอเล็กนะครับ ครับต้นมะละกอครับมันยังเล็กอยู่นะครับ ส่วนนี้ครับต้นใหญ่มันออก ผลแล้วนะครับ สามารถเอาไปตำส้มกินได้นะครับ นี่ครับ กำลังถอนหญ้าออกจากโคนมันนะครับ จากลำต้นมัน ไปทั้งหมดเลย เราก็จะเดิน ไปดูอีกนะครับ เราจะไปเดินดูฝรั่งอีกก่อนนะครับค่อยอ้อมไปดูต้นมะพร้าว เดี๋ยวเดี๋ยวขอซอยนี้เลยแม่ นะครับ ก็ต้นกล้วยนะครับ แม่ไม่ซื้อกล้วยยังแม่ กล้วยทับทิมสยามนะครับ นะครับต้นฝรั่งนี่ครับ สีดานะครับ นะครับลูกของกล้วยทับทิมสยามนะครับ เป็น นี่นะครับนี่ครับ ต้นกล้วยของทับทิมสยาม ไปเลยไปเลย นะครับ นี่ต้นหนึ่งนะครับ นะครับ เป็นหวีเป็นหวีนะครับ นะครับเป็นหวีนะครับ
สยาม
หวีใครหวีมันนะครับนะครับ
มาใช้ตรงนี้
นะครับ
จะจะกอด
มันเป็นกำลังแต่ออกนะครับกล้วยนะครับ นี่ก็ต้นฝรั่งนะครับออกลูกนะครับนี่ครับ มัดเอาไว้นะครับ นะครับ มัดเอาไว้เพื่อไม่ให้แมลงหรือหนอนมาเจาะนะครับ นะครับต้นมะพร้าว มันเพิ่งออกลูกเล็กๆเองนะครับ นะครับมัดเอาไว้ให้แมลงมาเจาะ นี่ก็ต้นกล้วย เล็กนะครับ ครับต้นกล้วยทับทิมสยาม ครับต้นมะม่วงนะครับ นี่ต้นมะม่วง นะครับต้นมะม่วงใหญ่ ครับ กล้วยทับทิมสยามนะครับ นะครับ
สวย อ่ะ
นี่ครับเราก็จะไปดูอีกเครือหนึ่งนะครับ
มันเหมือนมันแก่น
นี่ครับ นั่นนะครับกล้วยทับทิมสยามนะครับ แล้วก็จะเดินดูฝรั่งกันอีกนะครับ นะครับต้นฝรั่ง
ไม่ใช่มันมันหลาย
นะครับ โดกมากนะครับนี่ครับ นี่ก็มะกอกกำลังออกลูกเล็กๆนะครับ
เออใช่ครับไม่ได้
นะครับลูกเล็ก
ใช่
ออกดอกออกอะไรนะครับ
มันมันมันยกยกมันหายเลย
นะครับ เยอะมาก ครับมะกอกออกแล้วนะครับ กำลังจะออกลูกนะครับ ครับฝรั่งเยอะมากเลยครับ หาได้แล้ว แล้วก็จะไปดูต้นมะพร้าวกันนะครับ นะครับต้นมะพร้าวออกลูกกันนะครับ ครับดกมากครับต้นนี้ครับ นะครับ นะครับ นี่ก็ต้นมะม่วงนะครับ นี่ก็ต้นมะพร้าวซึ่งสูงมากนะครับ นะครับสูงมาก ออกผลดกอยู่นะครับนะครับ นะครับดกมากครับ ออกเยอะเลย ครับต้นนี้ดกมากครับ นี่ครับ ต้นนี้ดกมากเลยนะครับนี่ครับ ครับดกมากเลยนะครับ ครับข้างหลังก็มีข้างหน้าก็มีครับ ครับเป็นแซงเป็นแซงอยู่นะครับ
แล้วน่ะมันตลาดมันมากินแล้วป่ะ
นี่แม่
ตลาดมันค่ะ
นะครับ นกมาเจาะกินฝรั่งในถุงนะครับ
มันกินหลังมันกินเลย
ครับฝรั่ง
ใหญ่ๆตัว
โอ้หน่วยยอนมันเจาะกินเสือเลย นี่ก็ต้นฝรั่งนะครับ
ให้มีเวลาเดี๋ยวเอาเอาขา
นะครับต้นนี้สูงมากเลยนะครับ สูงมากเลยนะครับ นะครับสูงมาก นะครับนี่ก็คือมะนาวนะครับต้นสูงแต่ผลดก
กาเดี๋ยวจะมามัดกาเนี่ย เอ็ม
มันอยู่นี่นอนสิเจาะวาดไหน
นี่ หลายแห่ง เป็นสิบกว่าหลุมเนาะ
นี่ อืมมาดูเนี่ย
เดี๋ยวแม่มาเดี๋ยวกระดาษมา
ครับนี่ก็ต้นมะนาวนะครับ ดกมากนะครับ ครับ มะนาว แล้วก็มะกอกออกดอกนะครับ กำลังเตรียมมา นะครับ แล้วก็เอามาถอนหญ้าออกจากต้นไม้นะครับ เครือไม้นะครับแม่หมูแดงหมูแดงหมูแดง นี่หมูแดง หมูแดง นะครับต้นมะพร้าวต้นมะม่วง มะพร้าวอยู่ด้านซ้ายมะม่วงอยู่ด้านขวานะครับ นะครับต้นมะม่วงทางนี้ก็ต้นมะพร้าว
น้องกำลังจะ
นี่ก็ขนุนนะครับ
กำลังออก
นะครับต้นขนุน นะครับ
ป้าลูกด้วยแบบ
นะครับลูกขนุนนะครับ
ใช่ด้วยดอกข้าวลูก
นะครับ มันกำลังแต่ออกหน่วยนะครับ ออกผล นะครับมะพร้าวดกมากครับ แต่ต้นมันสูง ต้นมันสูงมากครับ ครับนั่นเป็นนาข้าวนะครับ นี่ก็คลองเอาไว้สูบน้ำรดผักรดต้นผลไม้นะครับนี่ครับ เป็นสระเอาไว้สูบน้ำนะครับเพื่อรด พวกผักผลไม้ ก็ต้นแม่ต้นยังนี่แม่ นี่ ส้มโอนะครับ นี่ก็เป็นทุ่งนานะครับ กว้างไกลทุ่งนา นี่ต้น บักซีดาวแม่บักเสียบ จะตายแล้ว นะครับบ่อน้ำนะครับเป็นโค้งเป็นโค้งมาเลยครับ ก็เอาไว้ตักน้ำมารดผัก นะครับ ครับ มาถึงต้นขนุนแล้วนะครับ มันกำลังแต่ออกลูกนะครับออกผล นะครับขนุน
ใส่ขนม
ไป นี่ครับ
ใส่ขนม
ต่ำๆนะครับนี่ครับ มันออกเตี้ยนะครับ ครับต้นของขนุน ครับ และ จบคลิปจบคลิป และ คลิปนี้ขอจบเพียงแค่นี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ สวัสดีครับ